ครับ ก๋านเฮียนภาษาล้านนานั้นก็บ่ใจ้ยากอะหยังเนาะครับ ต้านเฮียนอักขระนะครับ ก็คืออักษรนะครับ เฮียนไม้นะครับ ก็คือสระนะครับ เอาสองอย่างนี้มาผสมกำกั๋นต๋ามแบบหลักของภาษาล้านนานะครับ ต้าน 7 วัน 1 เดือน ต้านก็อ่านออกเขียนได้แล้วนะครับ มันบ่ยากหยังครับ แต่มันจะยากหน้อยต๋อนตี้ว่าเฮาจะเอาไปขยายความหื้อคนอื่นได้ฮู้ได้หันตวยนะครับ อันเนี้ยมันยากตั๋วนี้นะครับ เพราะว่ามันจะต้องเอาภาษาอื่นๆ นะมาเขียนนะครับ ก็คือภาษาปริวรรตนะครับ ภาษาตี้ใก้เคียงตี้สุดในภาษาล้านนาน่ะ ก็คือภาษาไตนะครับ ภาษาไทยนะครับ อันมันใก้เคียงตี้สุดนะครับ เพราะว่ามันเกิดมาจากตี้เดียวกั๋นนะครับ มันเกิดมาจากป้อขุนรามคำแหงตี้เดียวกั๋นนะครับ ก็คือป้อขุนราม ในสมัยหลังป้อขุนรามคำแหงแล้วมันก็เป๋นอโยธยานะครับ เปิ้นก็เอาไปเป๋นอักษรไทยนะครับ เอาของป้อขุนรามคำแหงเนี่ยไปเป๋นอักษรไทยนะครับ ใส่ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวานะครับ หันก่อ ส่วนล้านนานั้นก็เอามาเขียนเป๋นอักษรธรรมล้านนาก่อนนะครับ ก็ก่อนตี้จะมาเป๋นภาษาจาวบ้านนะครับ แล้วก็มาเป๋นภาษาจาวบ้านปัจจุบันนะ ภาษาจาวบ้านแรกๆ มันมีไม้เยาะไม้ซัดนะครับ หลังจากนั้นก็เกิดไม้เยาะไม้ซัดขึ้นมาสมัยปัจจุบันนะครับ หันก่อ เฮาจะมาอู้กั๋นเลยปริวรรตนะครับ ก๋านปริวรรตภาษาล้านนานะครับ ตี้จะไปเอาขยายความหื้อคนอื่นได้ฮู้ได้หันนะ ผมเองนะ ผมได้ใจ๊หลักก๋านของข้อตกลงป๋ายปี๋ 28 นะครับ ของสภาวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเจียงใหม่นะครับ เปิ้นตกลงกั๋นไว้ว่านะครับ ก๋านตี้ปริวรรตภาษาธรรมล้านนาเนี่ย โดยเอาภาษาไทยมาเขียนเนี่ย อันมีอยู่สามระดับนะครับ หรือสามแบบนะครับ คือแบบตี้นึ่งนะครับ แบบตี้นึ่ง คือเปิ้นจะเอามาเขียนหลักศิลาจารึกนะครับ ถอดหลักศิลาจารึกเอกสารสำคัญสำคัญต่างๆ นะครับ เปิ้นจะเอาภาษาไทยเนี่ยมาเทียบตั๋วอักษรล้านนาเนี่ยทุกตั๋วทุกอักษรนะครับ ทุกเครื่องหมายนะครับ แม้กระทั่งไม้ก๋ง ไม้กั๋ง ไม้กั๋งไหล อะหยังหมู่นี้เปิ้นเอามาหมดนะครับ เปิ้นเอาบ่หื้อตกหล่นเลยนะครับ หันก่อ อันนี้คือแบบตี้นึ่งนะครับ เฮาบ่อู้เถิงละนะครับ อธิบายง่ายๆ ไปเลยนะครับ เฮาจะมาเน้นนะครับ เอาแบบตี้สองเนี่ยนะครับ แบบตี้สองนี่หลักก๋านก็คือนะครับ เอาภาษาไทยนะครับ อักษรไทยนะครับ มาปรับเทียบนะครับ เป๋นอักษรล้านนานะครับ แล้วประกอบกำขึ้นมากับแบบภาษาไทยนะครับ หันก่อ ภาษาไทยนะครับ ท่านฟังให้ดีนะครับ แล้วก็อันสระหรือไม้เนี่ยมันบ่ตรงกั๋นนะครับ ก็สามารถบูรณะกำศัพท์ได้นะครับ หื้อหน้าต๋ามันออกแบบไทยๆ นะครับ หื้อเหมือนภาษาไทยนะครับ แต่เวลาอ่านนั้นน่ะ ท่านจะต้องเป๋นคนตี้เฮียนภาษาล้านนามานะครับ เถิงจะอ่านออกเขียนได้ อ่านออกเขียนได้นะครับ เพราะว่าหน้าต๋ามันแบบไทยๆ นะ แต่เวลาท่านอ่านแล้วท่านต้องนึกถึงว่ามันเป๋นอักขระล้านนานะครับ อย่างเช่นนะครับ อย่างเช่นเนี่ยนะ ตั๋วเนี้ยนะ หันก่อ ท่านจะหันคอควายนะ หันก่อ ตั๋วคอควายนี่ท่านต้องนึกว่าเป๋นตั๋วกะนะครับ <laughs> บ่ใจ้คอควายนะครับ ตั๋วกะนะครับ เปิ้นเทียบมาเป๋นตั๋วกะตั๋วนี้นะ หันก่อ ตั๋วกะนะฮะ ตั๋วกอภาษาล้านนาเนี่ยมันมีสองตั๋วนะครับ ตั๋วกะกับตั๋วกะนะครับ หันก่อ กะนะครับ หันก่อ อันนี้ตั๋วคอควายนะครับ เปิ้นเทียบมาเป๋นตั๋วกะนี่นะครับ ท่านต้องอ่านไปต๋ามบริบทของภาษาล้านนานะครับ ตั๋วกะนะครับ ต้องอ่านเป๋นตั๋วกะนะครับ ตั๋วเนี้ย หันก่อ คนทั่วไปบ่สามารถเข้ามาอ่านได้นะครับ ถ้ามาอ่านมันจะผิดเพี้ยนนะครับ มาผิดเพี้ยนนะครับ เพราะฉะนั้นเฮามาอู้เลยนะครับ เฮามาผ่อดูเลยนะครับ ตั๋วกะนะครับ วันนี้จะมาเขียนภาษาล้านนา มาปริวรรตภาษาล้านนา กำว่า คั่งใก้ไฟ ไขใก้แดดนะ ของกำโบราณเปิ้นนะครับ คั่งนะครับ ได้ยินเสียงคั่งแล้วนะครับ ก็เอาตั๋วคะ หันก่อ วิธีเขียนก็มีหลายแบบอยู่เหมือนกั๋น หันก่อ คั่งนะครับ ได้ยินเสียงคั่ง ตั๋วคะ ตั๋วคะหางยาวเนี่ย หันก่อ ได้ยินเสียงคั่งแล้วก็เอาตั๋วคั่งนะ หันก่อ เอาตั๋วคั่งนี่มาเขียน หันก่อ คั่งแล้วก็ หันก่อ คั่งแล้ว หันก่อ เนี่ย ตั๋วคะหางยาว ออกเสียงคอนะครับ มาคั่งนะครับ มาคั่ง อ่านว่าคั่งนะครับ อันแถมแบบนึ่งตี้ อันนี้คั่งแบบนี้เปิ้นบ่ค่อยนิยมเขียนกั๋นนะครับ เนี่ย แบบเนี้ย เปิ้นจะเขียน เปิ้นเอาตั๋วนี้นะครับ เอาตั๋วกะนี่นะครับ ตั๋วกะใส่ละโฮงนะครับ ตั๋วกะนะครับ ใส่ละโฮงอย่างอี้นะครับ หันก่อ ก้ำตั๋วละใส่ละโฮงเนี่ย เปิ้นฮ้องว่าใส่ละโฮงนะครับ มันมีกฎอยู่ว่าตั๋วกะใส่ละโฮงเนี่ย เปิ้นหื้ออ่านเป๋นตั๋วคะนะครับ หันก่อ เป๋นอ่านตั๋วถัดไปนะ กะ คะนะครับ เป๋นตั๋วตี้นึ่ง ตั๋วตี้สองนะ เนี่ย ตั๋วกะนี่เป๋นตั๋วตี้สามนะครับ กะ ตั๋วตี้สามเนี่ยใส่ละโฮงหื้ออ่านเป๋นตั๋วตี้สี่นะครับ คือตั๋วคะนะครับ เนี่ย ตั๋วคะตั๋วนี้นะครับ หันก่อ ตั๋วคะคอระฆังเนี่ยนะครับ คะคอระฆังเนี่ย อันก็ถ้าเขียนแบบนี้เปิ้นก็เอาภาษาเขียนต๋ามกำอู้นะครับ ก็เอาตั๋วคะหางยาวเขียนนี่มันก็คั่งได้เหมือนกั๋นนะครับ คั่งได้เหมือนกั๋น แต่ตั๋วคะ ไอ้คอระฆังเนี่ย เปิ้นนิยมเอาไว้เขียนอักษรธรรมบาลีปู๊นนะ อย่างหมู่นี้นะ เปิ้นบ่ได้เอามาเขียนอักษรไอ้กำทั่วไปนี่นะครับ คั่งคอระฆังเนี่ยนะครับ ก็ <coughs> เฮาก็บ่อู้ยุ่งกับเปิ้นแล้วนะครับ เปิ้นเอามาเขียนธรรมบาลีนะ อันนี้มันตั๋วกะใส่ละโฮง อ่านเป๋นตั๋วคะนะครับ อ่านออกเสียงคะนะครับ เสียงคอนะครับ เสียงคะนะครับ หันก่อ ตั๋วคะ ไอ้อันนี้เฮา ตั๋วคะ ไอ้หาง ไอ้คอระฆังนี่เฮาบ่เอาใส่ละนะ คั่งนะครับ คั่งนะครับ ก็เขียนไปต๋ามธรรมดานะครับ คั่งนะครับ คั่ง ใส่ไม้เหยาะเข้าไปนะครับ ใส่สะกดด้วยตั๋วงะนะ ตั๋วงะเปิ้นเอาก๋านสะกดว่าไอ้ของภาษาล้านนาเปิ้นเอาไว้ตังลุ่มนะครับ หันก่อ ไม้อยู่ตังบนนะครับ ตั๋วสะกดอยู่ตังลุ่มนะครับ เนี่ยอ่านว่าคั่งนะครับ บ่ใจ้คลั่งนะครับ <laughs> อ่านว่าคั่งนะครับ อ่านบ่ต้องลั่นลิ้นนะครับ อ่านว่าคั่ง อ่านเป๋นตั๋วคอนะครับ คั่งนะครับ ตั๋วนี้ก็อ่านว่าคั่งนะครับ อ่านเต้ากั๋นนะครับ ท่านจะเขียนอย่างไรก็ได้นะครับ แต่ความนิยมแล้วเปิ้นจะเขียนตั๋วนี้มากกว่านะครับ คั่งนะครับ ตั๋วกะละโฮงเนี่ยนะครับ อ่านว่าคั่งนะครับ คั่งนะครับ ทีนี้เอาตั๋วตี้สองเฮามันบ่ เฮาฮู้ไว้ว่าอย่างอี้ก็เขียนได้นะครับ แต่บ่เอามายุ่งละ คั่งไก้นะครับ ไก้นะครับ คั่งไก้ ไม้ไก่นะครับ เอาเขียนหื้อมันห่างๆ หน่อยจะได้หันนะครับ คั่งไก้นะครับ คั่งไก้นะครับ ไก้ หันก่อ คั่งไก้ ไก้ หันก่อ อันตั๋วภาษาล้านนาเปิ้นเอาตั๋วละลอลิงมาก้ำไว้เฉยๆ นะครับ เปิ้นบ่อ่านออกเสียงนะครับ ไก้นะครับ ไม้ขอจ๊างนะ ไก้นะแม่ ตั๋วละลอลิงออกว่าไก้ กอไก้ <laughs> ตั๋วละลอลิงบ่ใจ้ใกล้นะ <laughs> เหมือนภาษาไทยนะครับ อันเอาไปปะไอ้ตั๋วโบราณเปิ้นเขียนอย่างอี้นะครับ เนี่ยนะครับ ครับ ตั๋วโบราณเปิ้นมีนะครับ เปิ้นเขียนไว้เยียะครับ อ่านว่าม้านะครับ บ่ใจ้มะลานะครับ <laughs> ตั๋วโบราณเปิ้นเขียนไว้ ม้านะครับ เนี่ย ม้า เปิ้นเอาตั๋วละมาเขียนก้ำไว้เฉยๆ นะครับ แหม เปิ้นบ่อ่านออกเสียงนะครับ แหม ม้านะครับ เพราะฉะนั้น ไอ้ตั๋วไก้นี่ก็เหมือนกั๋นนะ บ่ต้องไปยุ่งกับเปิ้นนะ ไอ้ตั๋วเสียง ไอ้ตั๋วละลอเนี่ยนะ อ่านว่าไก้นะครับ แหม ท่านก็หันแล้วนะ มีมะลาเนี่ยนะ ม้าเนี่ยนะ เปิ้นอ่านว่าม้าเนี่ย ข้างใก้ไฟนะครับ ไฟเนี่ย ไฟนี่มันยากละ ไฟนี่ตั๋วไม้ไก๋กับตั๋วฟะนะครับ หันก่อ ไฟนะครับ ไฟ ข้างใก้ไฟนะครับ ไข่ ไข่ อันนี้ไข่ก็บ่ยากแล้วครับ ไข่ ต๋ามตั๋วเลยนะ ไข่ ใก้ ใก้ นอกจากนั้นเฮายังไปเจอตั๋วโบราณเลยว่าเปิ้นใจ๊หางละนะครับ หันก่อ เปิ้นใจ๊หางละอย่างอี้นะครับ <laughs> มันก็มีนะครับ หันก่อ ลูกเล่นของจาวโบราณนะ เปิ้นใจ๊หางละเนี่ยครับ หันก่อ ใก้ ใก้อย่างอี้ก็ได้นะครับ หันก่อ ความจริงปัจจุบันแล้วเปิ้นบอกว่าไอ้สมัยปัจจุบันเนี่ย เปิ้นเอาหางละเนี่ยเอาไว้เป๋นตั๋วสะกดนะครับ แต่โบราณเปิ้นบ่ถือแล้วครับ เปิ้นบ่ถือแล้วครับ เปิ้นเขียนแบบได้สองแบบนะครับ จะใก้ ใก้อย่างตั๋วแรกนี่ก็ได้นะครับ เอาตั๋วละน้อยเนี่ยครับ หรือใก้แบบหางละนี่ก็ยังมีนะครับ ก็เจอบ่อยๆ นะครับ แม่ เจอบ่อยๆ เปิ้นก็เขียนกั๋นได้นะ เปิ้นใก้ ใก้ มันก็ใก้เหมือนกั๋นนะครับ เปิ้นเอางามบ่ได้นะครับ ใก้ แดดนะครับ แดด แดดนี่ก็ตรงตั๋วเลยนะครับ แดดนะครับ ไม้แก๋ ตั๋วดะนะครับ และตั๋วดะสะกดนะครับ อันได้นะแม่ ข้างใก้ไฟ ไข่ใก้แดด อันนี้ได้ละ เขียนภาษาล้านนาได้แล้วนะครับ ทีนี้เฮามาจะปริวรรตแบบตี้สองนะครับ ก๋านปริวรรตแบบตี้สองนะคือ เอาภาษาไทยนะครับ มาปรับเทียบนะครับ หื้อเป๋นภาษาล้านนานะครับ อักษรล้านนานะครับ อักษรไทยนะ มาปรับเทียบหื้อเป๋นอักษรล้านนา แล้วประกอบกำขึ้นมา ก็แบบภาษาไทยนะครับ ก็สระหรือไม้มันบ่ตรงบ่ตัดกั๋น ก็หื้อบูรณะกำศัพท์ได้นะครับ หื้อมันหน้าต๋ามันออกไทยๆ นะครับ แต่เวลาอ่านนะ ท่านต้องฮู้ว่าเป๋นอักขระล้านนานะครับ หน้าต๋ามันแบบไทยเหมือนกั๋นนะครับ แต่ท่านต้องฮู้ไว้ว่า อ๋อ อันนี้เป๋นอักขระล้านนานะครับ ท่านจะต้องเฮียนภาษาล้านนามาเต้านั้นนะครับ ตี้จะอ่านได้นะครับ ถ้าบ่อั้นท่านจะอ่านผิดเพี้ยนสำเนียงนะครับ เฮามาดูเลยนะครับ เทียบนะครับ เอาตั๋วกะเนี่ย คือเอาตั๋วคอควายนะมาเทียบเป๋นตั๋วกะนี่นะครับ หันก่อ ตั๋วละละโฮงนะครับ ตั๋วรอเรือนะครับ ตั๋วรอเรือนะครับ ไม้ผัด ไม้ซัดก็คือไม้ผัดนะครับ <coughs> โทษที ไม้เยาะก็คือไม้เอกนะครับ หันก่อ คั่งนะครับ ตั๋วงะงองู ตั๋วสะกดอยู่ตังลุ่มนี่ หันก่อ หันก่อ เขียนได้ละ ได้ละ หันก่อ คั่งนะครับ อ่านบ่ใจ้คลั่งนะครับ <laughs> คนไทยเปิ้นอ่านว่าคลั่งนะครับ อันคนล้านนาเปิ้นอ่านว่าคั่งนะ เปิ้นบ่ออกลิ้นนะ มันคือกะละโฮงนะครับ มันเนี่ย ตั๋วเนี่ย กะละโฮงนะ อ่านเป๋นตั๋วคอนะครับ คอระฆังนะครับ อ่านเป๋นคอ อ่านว่าคั่งนะครับ คั่ง ไก้นะครับ ไก้เนี่ยมันความจริงก็ไม้ ภาษาล้านนาก็มีไม้ไก๋หางยาวนี่ตั๋วเดียวนะครับ ไม้ไก๋นะครับ ไก้ ตั๋วกะนะครับ ตั๋วกะก็เอาตั๋วกอไก่มาเทียบนะ อันตั๋วละลอลิงมันก้ำ ก็เอามาก้ำเฉยๆ ไว้ก็เขียนไปอย่างนั้นนะครับ ไม้ขอจ๊างก็คือไม้โทนะครับ ทีนี้ไก้นะครับ หันก่อ เฮาบูรณะกำศัพท์หื้อเปิ้นเหียน้อยนะครับ ไม้ อันหน้าต๋าไทยๆ นะ เปิ้นไก้ เปิ้นใจ๊ไม้ม้วนนะครับ เอาไม้ม้วนไทยมาเขียน หันก่อ ไก้ <laughs> ได้เลย หันก่อ ไก้ ไก้ ไก้ไฟนะครับ ไฟก็ไม้ไก๋ สระไอ ตั๋วฟะก็ใจ๊ตั๋วฟอฟันนี่นะครับ มาเทียบ หันก่อ คั่งไก้ไฟนะ บ่ต้องไปลั่นลิ้นนะครับ ไข่นะครับ ไข่นะครับ ไม้ไก๋ก็ตั๋วขะนะ หันก่อ ตั๋วขะก็เอาขอไข่มาเทียบ หันก่อ ไก้นะ ไก้นี่ก็โอเคนะครับ มันจะเป๋นหางละเนาะ หางละน้อยหรือละน้อยหรือหางละนี่ก็ อันก็เต้ากั๋นนะครับ เฮาบ่ต้องถือแล้ว โบราณเปิ้นมีนะครับ ไก้แดดนะครับ แดด ไม้แก๋กับสระแอนะครับ แดด ตั๋วดอเด็กนะครับ สะกดด้วยตั๋วดะนะครับ ก็คือดอเด็กนะครับ ได้แล้วนะ หันก่อ อันนี้คือแบบตี้สองนะครับ อันนี้คือก๋านปริวรรตแบบตี้สองนะครับ คือก๋านยืมเอาอักษรไทยมาปรับเทียบหื้อเป๋นอักษรล้านนานะครับ แล้วประกอบกำขึ้นมากับแบบภาษาไทยนะครับ ผสมผสานกั๋นไปนะครับ เวลาไม้หรือสระมันบ่ตรงกั๋นนะครับ ก็เอาภาษาไทยเป๋นหลักนะครับ หื้ออันหน้าต๋ามันออกไปไทย แต่เวลาท่านอ่านแล้ว ท่านต้องนึกเสียว่าไอ้กำหมู่นั้นเป๋นภาษาล้านนานะครับ ตั๋วกำหมู่เนี่ย อันนี้คือตั๋วกะนะครับ ตั๋วละละโฮงนะครับ หันก่อ ตั๋วละละโฮงนะ ตั๋วงะนะครับ ตั๋วกะนะครับ ตั๋วละนะ ตั๋วฟะนะครับ หันก่อ ตั๋วขะนะครับ ตั๋วดะดะนะครับ หันก่อ ท่านลองอ่านเป๋น นึกถึงว่าเป๋นอักษรล้านนานะครับ นะ ท่านถึงจะอ่านได้บ่ผิดเพี้ยนนะครับ คนทั่วไปบ่สามารถที่จะอ่านได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะผิดเพี้ยนนะครับ มันจะผิดเพี้ยนนะครับ อ่านว่า หันก่อ คั่ง ใก้ ไฟนะ บ่ต้องไปลั่นลิ้นนะครับ คั่ง ใก้ ไฟ ไข่ ใก้ แดด หันก่อ ไข่ ใก้ แดด หันก่อ หันก่อ ท่านต้องอ่านอย่างอี้นะครับ อันนี้เฮามาอู้เถิงปริวรรตแบบตี้สามแล้วครับ หลักก๋านมันก็บ่เหมือนแบบตี้สองนะครับ ก็คือ หลักก๋านก็คือว่านะครับ ในข้อตกลงก๋านปริวรรตภาษาธรรมล้านนา เมื่อป๋ายปี๋ 28 นะครับ เปิ้นไว้ว่า เปิ้นอู้ไว้ว่าอย่างอี้นะครับ คือฟังภาษาล้านนาตางบนปู๊นนะครับ เนี่ย ฟังภาษาล้านนาตางบนเนี่ย ฟังนะครับ เปิ้นเปล่งเสียงออกมาอย่างใดนะครับ ก็คือกำอู้นั่นแหละ เปิ้นเปล่งเสียงออกมาอย่างใดก็เอาภาษาไทยเขียนไปอย่างนั้นนะครับ บ่ต้องไปยุ่งกับแบบตี้สองนะครับ บ่ต้องไปยุ่งแบบตี้สองนะครับ ก็ฟังนะครับ เฮาฟังแล้วนะครับ ฟังนะ คั่งนะครับ คั่งนะครับ คั่ง คั่งนี่เฮาก็โอเคนะครับ เอาคั่ง คั่งไทยเปิ้นเขียนอย่างใดครับ เปิ้นเขียนอย่างอี้นะครับ หันก่อ แต่เวลาอ่านเฮาก็ตั๋ว ค ล เนี่ย เฮาอ่านเป๋น เฮาอ่านแค่ ค เฉยๆ นะครับ คั่งนะครับ คั่ง หันก่อ อันนี้ก็โอเค อนุโลมหื้อมันเหมือนแบบตี้สองได้นะครับ หันก่อ ตั๋ว ค ควาย ร เรือเนี่ย เฮาอ่านเป๋นตั๋ว ค เฉยๆ นะครับ คั่งนะครับ แบบตี้สามเนี่ยนะครับ ใก้ <laughs> ทีนี้มาเจอแล้วนะครับ เสียงโทพิเศษนะครับ ใก้นะ หันก่อ ใก้ เสียงโทพิเศษ ภาษาไทยเปิ้นเขียนบ่ได้แล้วครับ ใก้ อันนี้เปิ้นเขียนได้แค่ใกล้นะครับ <laughs> ใกล้ เสียงโทปกตินะครับ <laughs> เสียงโทพิเศษเปิ้นบ่มี เปิ้นบ่มีไม้นะครับ เปิ้นบ่มีไอ้ เปิ้นมีแค่ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา ไก ไก่ ใก้ ไก๊ ไก๋นะครับ อันภาษาล้านนามันมีไก ไก่ ใก้ ไก้ ไก๊ ไก๋ มันมีหกเสียงครับ เพราะฉะนั้นท่านก็ต้องไปปริวรรตเอาเองนะครับ ในส่วนตั๋วของผมแล้ว ผมเอาจุดประดับไว้อย่างนี้นะครับ เสียงโทพิเศษนะครับ <coughs> โทษทีครับ ใก้นะครับ ใก้ เสียงโทพิเศษนะครับ วัดพระสิงห์นะ เปิ้นใจ๊ตั๋วเอียงนะครับ ตั๋วเนี้ย เปิ้นฮ้องว่าเป๋นเสียงตรีเพี้ยนนะครับ หันก่อ จะฮ้องว่าตรีเพี้ยนหรือโทพิเศษอะหยังก็ต๋ามใจ๋นะครับ มันก็คือเสียงระหว่างเสียงโทปกติจ๋นเถิงเสียงตรีนะครับ ไก้นะครับ ไก่นะครับ ไก่นะครับ ไก่ หันก่อ เฮามาดูแล้วนะ ใก้นะครับ ไก่นะครับ หันก่อ เอามาดูนะ เอาหื้อมาดูหน่อยนะ ไก่นะ มา ไก่ ภาษาไทยนะ ไก่ ไก่ ใก้นะครับ ใก้นะครับ ใก้ ใก้ เสียงโทปกตินะครับ ไก๊ เสียงตรีนะครับ อันนี้คือภาษาไทยนะครับ ไก๋ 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 ไก้ ไก๊ ไก๋นะครับ หันก่อ อันไก้ <laughs> ภาษา <coughs> เสียงโทพิเศษนะ เปิ้นบ่มีนะครับ ในภาษาไทยนะ เปิ้นบ่มีนะครับ เพราะฉะนั้นก็บางคนก็เอาเสียงไอ้โทปกติเนี่ยนะครับ เอาไปเป๋น เปิ้มเป๋นเสียงโทพิเศษเนี่ย <laughs> มันก็เลย เสียงโทปกติก็เลยผลาบไปเป๋นเสียงเอก มันก็ไปเรื่อยไปใหญ่นะครับ อันนั้น วิธีแบบนั้นนะ บอกว่ามันยุ่งยากนะครับ ทำหื้อภาษาเพี้ยนนะครับ อันส่วนผมนั่นจะ อันตี้เปิ้นเขียนบ่ได้นะ คือเสียงโทพิเศษนะครับ หรือโทเมืองเนี่ยนะครับ ผมจะใส่จุดไว้ประดับไว้นะครับ ใส่จุดไว้ประดับไว้นะครับ ตั๋วเดียวนะ นอกนั้นกำอื่นๆ ภาษาไทยเปิ้นเขียนได้หมดกู้กำนะครับ เพราะนั้นเฮาบ่ต้องมายุ่งกั๋นนะ ข้างใก้ไฟนะครับ อันนี้เหรอ อันภาษาแบบตี้สองเหรอ อันนี้เปิ้นยังบ่ใส่จุดหรอกครับ อันนี้ไม้ไก๋นะ อันนี้ตั๋วกะนะครับ อันนี้ตั๋วละนะครับ ไม้ขอจ๊างนะครับ อันนี้นะ ถ้าต้องโลเป๋นอี้นะ อ่านเป๋นภาษาล้านนานะ อ่านว่าไก้นะ บ่ใจ้ใกล้นะครับ อ่านว่าไก้ เปิ้นอ่านได้นะครับ เปิ้นอ่านได้นะ อันนี้มันคือแบบปริวรรตแบบตี้สองนะครับ แบบตี้สามนะ ภาษาไทยมาเขียนนะครับ ภาษาไทยมาเขียนนะครับ หันก่อ ไม้ไก๋นะครับ กอไก่นะครับ ตั๋วลอลิงนะครับ ไม้โทนะครับ อ่านว่าใกล้นะครับ ใกล้นะครับ <laughs> มันเสียงโทปกตินะครับ <laughs> ท่านเอาไปพิจารณาก็ดีนะครับ ผมเองใส่จุดไว้อีก ประดับไว้อีกนะครับ ใก้นะแม่ ใก้นะ ใก้ไฟ ข้างใก้ไฟ ไข่ ใก้ ใก้เสียงโทพิเศษโทเมืองนะครับ ใส่จุดลงไปนะ กำอื่นๆ เขียนไปต๋ามนั้นนะครับ ข้างใก้ไฟ ไข่ ใก้แดด หันก่อ อันแบบตี้สองนั้น แบบตี้สองนั้นท่านต้องใจ๊ หื้อนึกเสียว่าไอ้ภาษาเหล่านี้เป๋นภาษาล้านนานะครับ อักษรล้านนานะครับ ท่านต้องอ่านแบบเป๋นภาษาล้านนา คือตั๋วกะนะครับ ละโฮงนะ ตั๋วงะนะ ตั๋วกะ ตั๋วละนะครับ แม่น ตั๋วฟะนะครับ อ่านว่าข้างใก้ไฟนะครับ ไข่ใก้แดด <laughs> เนี่ย มันบ่เหมือนกับแบบตี้สามนะครับ มันบ่เหมือนแบบตี้สามนะครับ อันภาษาล้านนาเก๊าเหง้าเปิ้นน่ะ มันบ่มีปัญหาอะหยังนะครับ เปิ้นก็เขียนอย่างอี้นะครับ แม่ ข้างนะครับ แม่ ตั๋วกะละโฮงอ่านเป๋นตั๋วคอนะครับ ข้างใก้ไฟ ไข่ใก้แดดนะครับ ก๋านปริวรรตภาษาล้านนาเหล่านี้นะครับ ท่านจะได้เอาไปใจ๊นะครับ ในก๋านปริวรรตภาษาล้านนานะครับ ในก๋านเขียนค่าวประกวดนะครับ ในวันงานวันตี้ 12 เมษาของทุกๆ ปี๋นะครับ ตี้หน้าวัดสวนดอกนะครับ บริเวณหน้าอนุสาวรีย์พญาพรหมนะครับ ท่านจะต้องมีเขียนค่าวกะโลงประกวดนะครับ ท่านจะต้องศึกษาไว้ให้ดีนะครับ ก๋านปริวรรตแบบตี้สอง แบบตี้สามนะครับ ท่านจะต้องเอาไปเขียนนะครับ ถ้าไปมันเขียนบ่ได้ก็ มันบ่ผ่านนะครับ บ่ผ่านก็จบแล้วนะครับ ก็ท่านไปศึกษานะครับ วันนี้ผมก็ขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ